ครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักฮักแพง สำหรับคลิปนี้พาพี่พาน้องมาจัดก๋วยเตี๋ยวคือเก่าครับผม
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าเจ๋ว
ร้านประจำ
นี่
ของเจ้าแม่นี่ของเจ้าเนี่ย
เส้นมาม่านี่ น้ำตก ดูผัก ดูมะนาวสิ
เอามื้อนี้พริกแล้วบอกว่าของแท้แล้ววันนี้เด้อ
โอเค
เออ ไปพี่น้องกินกันเลย
มาพี่น้อง ไปสิปรุงก๋วยเตี๋ยวก่อนเด้อ จวด จวด
คักปานยัง
มื้อใดสวดมื้อนั้นก็เซาเหล้า
เห็นไหม โอ้ มันยังบ่เที่ยงกันพี่น้อง
ใส่พริก ใส่พริก เออ ใส่น้ำตาล
อันนี้มันคักแท้ แก้วมันด่างบ่ <laughs> บอกเล่นเด้อพี่น้อง อ่ะ พอแล้ว เผ็ด
อ่ะ กินไป ใส่ถั่วนำบ่
เออ ใส่ นี่ได้เลย เรื่องมือพี่น้อง ขอโทษขออภัย แม่เปิดด้วยเนาะแม่ เอา
เอาละพี่น้องมา
เอา โอเคครับ ขอบคุณครับ
มาค่ะ กินกันนะ ของข่อยใส่บักนาวเด้อ ข่อยบ่ใส่น้ำส้ม
ไม่ได้เกี่ยวไปที่บ่ค่อยเป็นเด้อพี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อ ฮ้อนๆ อากาศหนาว หากินก๋วยเตี๋ยวกัน มาหน้าหน่อย นอนหลับ
บักพริกเนี่ย อย่าได้กินลืมข้าวเลย แย่แล้วบอกว่าของแท้เลยมื้อนี้
ของแท้เด้ คือนี่ วันนี้มันหน่วยน้อยซะแล้ว
ครับ
ของแท้เด้อ
เอฟ ลูกค้าติ
แม่บ่ลงก่อน เดี๋ยวเขาเอาเองอะไรนะ ขอโทษครับ เอามาใส่นี่นะ มันแซ่บ
เพราะว่าคือหน่วยน้อยแท้
หน่วยน้อยแล้วมันเผ็ด แต่แม่นบักพริกขี้หนูคือแห้งคัก พริกขี้หนูนะ แต่ว่าบ้านเฮาบ่ค่อยมีขายเนาะ ตลาดบ่ค่อยเห็นน่ะ ระวังเด้อ กินผักเด้อ กินได้จะถิ่มลงหม่องเก่า
ครับ
จะถูกด่า
เสียงเครื่องบินไปเนาะ <laughs> เสียงมอเตอร์ไซค์ เสียงวัยรุ่น ว่ามันเสียงเฮลิคอปเตอร์ ถ้าเป็นเสียงมอเตอร์ไซค์หรือเสียงอะไร เฮลิคอปเตอร์ไอ้เหี้ย ผมมักแบบนี้เนาะ สมัยนี้เนาะ สมัยว่าตะกี้ใส่ท่อสูตรนะ มันจะดังไปคนละแบบ ตะกี้รุ่นว่าเขาเฮ็ดท่อสูตร ถ้าผู้ใดแต่งมอไซค์สมัยตะกี้ก็สิรู้จัก เขาเอิ้นท่อสูตรตะกี้
เผ็ด
นี่พี่น้อง มึงคีบลูกชิ้นสิคีบได้บ่เนี่ย เอา
เผ็ดอีหลีตัว ถ้ากินเบิดนี่เผ็ดๆ อยู่ ให้เว้าเด้อ แซ่บดาก
เป็นไง มื้อนี้มาของแถมมากล่าวแล้วสิ แก้วสองใบพอดีแล้ว
นั่นบอก
เออ ย่า
ก็ดีคือกันนะ จะได้ประหยัด
มันบ่เบิดแล้วมันก็ดำ
เว้าหยอกนะฮะ
มันดำ
ประหยัดแม่ค้าไง แถวนี้มันบ่ค่อยมีร้านอาหารตามสั่งเนาะ ข้าวผัดข้าวหยัง มีแต่ก๋วยเตี๋ยว มีแต่ส้มตำ
นี่ก็จะยังบ่แล้ว
กากหมูจะไปใส่แล้วนี่บ่มา
หายาก
ผัดกะเพรา ผัดกะเพราอะนะ
บางคนมีแล้วแต่ว่ามันแดดมันเอา
<laughs>
ปาดโถ่ ใส่พริกเข้าไปขี้มูกแตกเลย
ข่อยเบิดสองหน่วย หูข่อยดับเลย อยู่บ่ซื่อก็หนาวเนาะ สองสามมื้อมานี่
หนาวฝน
เออ ฝนตกอันห้ำดอกม่วง อยู่เฮือนข่อยนะลมแฮงแฮงนะ ยามมื้อแลงนะ
ปาดโถ่ ขี้มูกแตกเลยพี่น้อง
ร้านเก่าเจ้าประจำ เบิ่งดู เจ้าเก่ารสเด็ด ชื่อร้านเพิ่น ร้านสารคามเจ้าเก่ารสเด็ด แม่ค้าคนสารคามบ่
แม่นค่ะ เจ้าคือบ่เว้าคือคนมุกแบบว่า
เจ้าคือบ่เว้าคนมุก จะมาอยู่มุกนั่น
โอ้ย คนมุกบ่เว้าบ่เป็นละ
แล้วเจ้าอยู่อำเภอหยัง สารคาม
ไปมาหากินอยู่มุก บ้านเกิดข้อยอยู่พุ้นเลย
ย้ายมาเป็นคนมุกไปหั่นนี่ หรือ
เรียบร้อยแล้ว
โอ้
ทะเบียนบ้านแล้ว น้ำปลาแล้ว
ทะเบียนบ้านได้แล้วเรียบร้อย คือกันแล้วไอ้เพชร คนสารคามมาเป็นมุกดาหารเนาะ ย้ายมาเป็นคนมุก
ไอเลย 2 เม็ด
แต่ยังว่ามันเผ็ดแล้วแสบคอ
เออ ยังว่าแสบคอเลย ไปกินง่วงแท้
แม่น
จั่งเฮาไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ เฮาก็ยังบ่อยากมา
ถ้าอยู่มันได้ก็อยากอยู่แต่เมืองไทย
กินน้ำก่อนเนาะ
ก็เป็นอย่าง
กินกิน 2 เม็ดเห็นผลเลย
นี่เด็กแก้วน้ำเพิ่นก็เลย หอยซื้อเด้อ
เกือบเบิดอยู่ได้เนี่ย
เออ
ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวบ่กินพริกจ้ำกะปิบ่แล้วตัว
ข้อยก็บ่ได้ซื้อมาดอก เพิ่นเอามาฝาก ก็เลยมันเฮ็ดจั่งใดก็
เผ็ด เผ็ด เผ็ด
มันก็คือหน่วยใหญ่ดีแต่เอียง ก็มันหน่วยใหญ่เนี่ยมันคือ
ประมาณหน่วยใหญ่มันจั่งบ่ได้มาหลายหน่วย หน่วยน้อยก็รอจะใหญ่
มะม่วงก็แพงนะ ตลาด
ก็ยังเดือดด้วย ยังนาทีหรอ
เดี๋ยวนี้ก็อยากลงแหน่จักหน่อยแล้วล่ะ
น้ำมาก่อน
ช่วงหนึ่งอะมะฮุ่งแพง
แม่นอีหลี ช่วงแพง
หน่วยละ 20 บาทนะ ก็เลยต้องพี่น้องอิ่มแล้ว
แล้วบักพริกนี่โลละ 40 บาทแล้ว
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจ้า สวัสดีค่ะ